มีใครกินไอติมไหม อุตส่าห์ว่าจะให้เลี้ยงซะหน่อย ไม่มีใครกินไอติมเลย <laughs> อุตส่าห์จะให้เลี้ยงซะหน่อย ไม่มีใครกินไอติมเลย <laughs> ครับ ถุงหยัง
อุปกรณ์น่ะ
ถุงอุปกรณ์หยัง
อุปกรณ์ที่มาจากตลาด
ถุงหยังกันนะ อุปกรณ์
เออ ที่มีอันแปรงที่มีหยังหั่น
ก็วางอยู่หั่นล่ะ
วางอยู่ไส บ่แม่นเหี่ยรถหรอบ่ บ่มีตัว
บ่เหี่ยรถดอก อยู่นั่นล่ะ เห็นแต่วางไว้อยู่ <laughs>
วางไว้ไส
ผมเห็นตอนถือออกมา ตอนถือออกจากรถนะ
โอ้ เจอแล้ว เห็นไป
ไหน โอ้ย เอามาไว้ฮอดในที่นอน <laughs> เอามาไว้ในฮอดที่นอนเนาะ
อันนี้คือบ่เปิดว่า
เอา เปิดพัดลมไว้ บ่ปิดพัดลม เปิดพัดลมไว้ บ่ปิดพัดลม ส่วนไปหาแนวกินไคอยู่ ส่วนเสียหญ้าเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเนาะ <laughs>
มาอยู่ตัวมืออยู่ตัวมาอยู่น้ำกันกันเลย นี่มานะ
ครับ
มาอยู่น้ำกันซุมื้ออยู่กับมาเฮ็ดซอยกัน
<laughs>
โอ้ย อยู่กับมาอยู่น้ำกันซุมื้ออยู่เนาะ
ผิดคนแล้ว ใส่ผิดคนแล้ว
เออ อยู่กับมาอยู่น้ำกันอยู่ สิบ่มีหมู่ติ มันได้ยินแล้ว โอ้ ก็บ่ได้ซื้ออันนั้นเนาะซื้อทรายไหม บ่ได้ซื้อทรายมาอันนั้นดิ เปิดประตูหน้าบ้านให้นำแหน่ปิดพัดลมพร้อม